สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะวันนี้อากาศแจ่มใสใช่ไหมคะ อากาศแจ่มใส เด็กๆตื่นเช้ามาแล้วเด็กๆทำอะไรเอ่ย อาบน้ำล้างหน้า แต่งตัว แปรงฟันใช่ไหมคะ เมื่ออาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวเสร็จเด็กๆต้องทำยังไงนะ ต้องใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อนุ่งกางเกง นุ่งกระโปรงใช่ไหมคะเด็กๆคะ เด็กๆทำเองหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย อ้าว ใครทำเองบ้างคะ ใครแต่งตัวเองยกมือเลยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ น้องอาย น้องอายเก่งมาก มีใครอีกคะที่แต่งตัวเอง ทุกคนเลยค่ะเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เด็กๆคะ เราต้องรู้จักช่วยตัวเองนะคะ อันไหนที่เราทำได้เราต้องทำเองเลยค่ะ อย่าให้คุณพ่อคุณแม่มาทำให้เราทุกอย่างนะคะ เพราะคุณแม่คุณแม่ทำงานเหนื่อยแล้วนะคะ อย่างนี้เราทำเองได้ เราต้องช่วยตัวเองนะคะ เด็กๆค่ะ เมื่อคลิปที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้การติดกระดุมเสื้อแล้วใช่ไหมคะ ติดกันเป็นหรือยังเอ่ย ต้องติดเป็นแล้วแน่นอนเลย แล้วเด็กๆก็ยังได้เรียนรู้การเก็บเสื้อผ้า การพับเสื้อใช่ไหมคะ ว่าเป็นยังไง พับแล้วก็เก็บใส่ตะกร้า เก็บให้เรียบร้อยเลย เด็กๆทำได้เยี่ยมมากเลยค่ะ เอ๋เอ๋เอ๋ เด็กคนไหนเอ่ยที่ยังใส่เสื้อผ้าเองไม่เป็น มีไหมคะ มีไหมคะ ชูมือหน่อยค่ะ ถ้าใครที่ยังใส่เสื้อผ้าเองไม่เป็น มีไหมมีไหม โอ้ยไม่มีเลยห้องนี้เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองเลย เยี่ยมที่สุด เยี่ยมที่สุด อ้าววันนี้ครูป้อมก็จะมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เป็นเพลงที่ชื่อว่าหนูทำได้ค่ะ หนูจะทำอะไรได้นะ ลองไปฟังกันก่อนที่จะไปฟังเพลงนะคะ เด็กๆคะเราฟังเนื้อเพลงแล้วก็พูดเนื้อเพลงตามครูป้อมเลยค่ะ เสื้อสวยตัวนี้ เด็กดีใส่เองก็ได้ นี่รังดุมนี่ไง หนูเก่งไหมใส่เสื้อได้เอง อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ เสื้อตัวนี้เด็กดีใส่เองก็ได้ นี่รังดุมนี่ไง หนูเก่งไหมใส่เสื้อได้เอง เก่งมากเลยค่ะ จำได้แล้วใช่ไหมคะ ไปร้องเพลงพร้อมกันเลยค่ะ
เสื้อสวยตัวนี้ เด็กดีใส่เองก็ได้ นี่รังดุมนี่ไง นี่รังดุมนี่ไง หนูเก่งไหมใส่เสื้อได้เอง หนูเก่งไหมใส่เสื้อได้เอง เสื้อสวยตัวนี้ เด็กดีใส่เองก็ได้ นี่รังดุมนี่ไง นี่รังดุมนี่ไง หนูเก่งไหมใส่เสื้อได้เอง หนูเก่งไหมใส่เสื้อได้เอง
เด็กๆคะเพลงหนูทำได้ของเราอ่ะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยทำได้แล้วใช่ไหมคะ ในการใส่เสื้อติดกระดุมเสื้อทำได้เลยทำได้หมดทุกคนไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะทำได้ทุกคนเลยเด็กๆคะนอกจากเราจะรู้จักการแต่งตัวแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณป้อมมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆแล้วค่ะกิจกรรมของคุณป้อมทำอะไรรู้ไหมคะให้เด็กๆรู้จักประดิษฐ์เสื้อจากเศษ วัสดุหรือ ถุงพลาสติกนั่นเองค่ะถุงพลาสติกที่บ้านเด็กๆมีกันแล้วทุกบ้านเลยนะคะเด็กๆใช้ถุงพลาสติกนะมาประดิษฐ์เป็นเสื้อค่ะซึ่งเราสามารถที่จะใส่เองก็ได้นะคะหรือใส่เป็นเสื้อตุ๊กตาก็ได้อยากทำไหมเอ่ยถ้าอยากทำแล้วนะคะเราจะไปลองทำกันดูเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลย อุปกรณ์นะคะในการประดิษฐ์เสื้อ เด็กๆค่ะ ชวนคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะเข้าไปในครัวนะคะไปหาถุงพลาสติกเลยค่ะหลายๆสีนะคะ แล้วก็กรรไกร แล้วก็สกอตเทปแค่นั้นเองค่ะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประดิษฐ์เสื้อพร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมคะมาเลยค่ะมาเลย ครูป้อมได้อุปกรณ์แล้วนะคะเด็กๆใช้ถุงสามใบแล้วก็สามสีเลยค่ะของเด็กๆได้อุปกรณ์หรือยังคะได้แล้วเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเริ่มด้วยการพับถุงพลาสติกนะคะพับครึ่งเลยค่ะพอพับครึ่งแล้วนะคะเราก็จะหันมานะคะแล้วเราก็จะเริ่มตัดแล้วค่ะตัดทางก้นถุงนะคะอ้าวเด็กๆดูค่ะตัดก้นถุงนะคะทำเป็นคอเสื้อรบกวนผู้ปกครองนะคะช่วยลูกๆตัดหน่อยนะคะเพราะเด็กๆจะไม่ถนัดหรอกค่ะกับการตัด ถุงพลาสติกนิ่มๆเนี่ยนะคะ อ้าวค่ะตัดเลยตัดเลย ตัดแล้วเราก็จะได้คอเสื้อนะคะ อ่าได้คอเสื้อทีนี้ก็จะมาตัดแขนเสื้อด้านนี้เลยค่ะ ตัดไปเลยค่ะตัดไปเลย แล้วดูสิคะว่าเราจะได้เสื้อแบบไหนกันมานะ เอาค่ะ นะคะเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะพลิก ถุงพลาสติกออกนะคะเอาละค่ะเด็กๆขาถ้าเห็นคอเสื้อแบบนี้แขนเสื้อแบบนี้นะคะเด็กๆคิดว่าเป็นเสื้ออะไรเอ่ย ใช่เลยค่ะเสื้อกล้ามนะคะเสื้อกล้ามของเด็กๆจะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ของคุณป้อมจะมีลายด้วยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาทำลายกันค่ะเรามีถุงพลาสติกนะคะสีแดงกับสีเขียวนะคะคุณป้อมก็จะใช้ถุงนี้ทำลายเสื้อค่ะเด็กๆนะคะจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนะคะแล้วก็มาทำโบเรามาลองดูกันนะคะว่าครูป้อมจะตัดลักษณะแบบไหนนะคะเด็กๆดูค่ะ เอาค่ะเราจะใช้กรรไกรนะคะ รบกวนผู้ปกครองอีกแล้วค่ะงานนี้ต้องรบกวนผู้ปกครองมากหน่อยนะคะเพราะเด็กๆยังตัดไม่เป็นนะคะ ว่าจะตัดลักษณะแผ่นยาวมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆค่ะ นี่นะคะเด็กๆดูนะคะจะตัดสี่เหลี่ยมประมาณแค่นี้นะคะ นี่ค่ะสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆประมาณนี้เลย ทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ ตัดถุงพลาสติกนะคะสีแดงสีเขียวได้แล้วนะคะจะเป็นลักษณะแค่นี้เองค่ะแล้วเราก็จะมาทำโบที่กระดาษอันนี้นะคะอ้าวเด็กๆดูเลยค่ะเวลาการทำโบเราจะทำยังไงนะคะอ้าว ลูดเข้ามาค่ะลูด พลาสติกเข้ามานะคะอ้าวค่ะลูดมาเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะติดด้วยสกอตเทปเด็กๆดูนะคะ อืม เราก็จะติดด้วยสกอตเทปที่เราเตรียมไว้ อ้าวเด็กๆคะดูเลยนะคะโบเราจะเป็นยังไง นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้โบออกมาลักษณะแบบนี้เลย น่ารักไหมเอ่ยน่ารักไหมคะเด็กๆทำเลยนะคะทำเลยค่ะ อ่าเราทำโบกันเสร็จแล้วนะคะได้โบสีเขียวสีแดงเลยเด็กๆทำเสร็จหรือยังเอ่ยแล้วเราก็จะตกมาตกแต่งที่เสื้อของเรานะคะอ่าเด็กๆลองวางดูค่ะเราลองวางดูนะคะว่าจะวางยังไงนะถึงจะสวย อ้าวดูเลยค่ะดูเลย อ่า ลองดูค่ะลองดู อ่าได้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะติดเลยค่ะเราจะใช้สกอตเทปนะคะติดไปที่ข้างใต้โบ แล้วก็ติดลงไปที่เสื้อเลยค่ะ อ้าว ชิ้นต่อมานะคะชิ้นต่อมาโบแดงเลยค่ะโบแดง ต่อมาก็จะเป็นโบสีเขียวต่อเลย เอาละค่ะ ทีนี้นะคะใกล้ๆจะเสร็จแล้วเด็กๆคะของตัวเองเป็นยังไงกันบ้างคะสวยถูกใจตัวเองหรือเปล่าเอ่ย อ้าว เสื้อของป้อมเสร็จแล้วนะคะเด็กๆของเด็กๆล่ะคะเสร็จหรือยังเราจะมาทบทวนวิธีการทำเสื้อจากถุงพลาสติกกันนะคะพร้อมแล้วนะคะเอาเลยค่ะ อ้าวเด็กๆคะเราเริ่มจากการทำเสื้อใช่ไหมคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าการทำเสื้อนะคะทำจากอะไรคะ เออ ไหนใครตอบได้เอ่ยใครตอบได้ใครตอบได้นะคะน้องลีโอ น้องลีโอตอบครูป้อมหน่อยนะคะว่าเราทำเสื้อจากอะไร จากอะไรคะ จากถุงพลาสติกโอเคที่บ้านมีไหมคะลูกที่บ้านมีไหม มีเหรอคะที่บ้านมีคุณแม่ชอบซื้อชอบหิ้วมาเก่งมากเลยค่ะอ้าวเราทำเสื้อจากถุงพลาสติกนะคะเด็กๆคะแล้วเราใช้อะไรคะในการตัดถุงพลาสติกให้เป็นคอเสื้อและก็แขนเสื้อ อ้าว น้องเนยน้องเนยตอบว่าอะไรคะลูกน้องเนยตอบว่าอะไร กรรไกรเหรอคะโอเคเลยค่ะใช้กรรไกรนะคะในการตัดเสื้อนะคะตัดผ้า อ้าวต่อมาค่ะต่อมา น้องเรนเจอร์เรนเจอร์ตอบครูป้อมหน่อยสิคะว่าเวลาเราใช้ถุงพลาสติกนะคะตัดมาทำโบเนี่ยค่ะทำโบชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะเราใช้อะไรติดคะเราใช้ โบเนี่ยติดกับเสื้อเนี่ยใช้อะไรติดคะลูก ไอ้ที่ใสๆเหรอคะเอ๊ะที่ใสๆใช่ไหมคะไม่รู้จักนะสิเขาเรียกว่าสกอตเทปค่ะสกอตเทปจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆโอ้โหวันนี้เก่งกันมากเลยค่ะนะคะลองไปทำดูชวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันทำนะคะแล้วเสื้อมันก็จะได้ออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ว่างฝากนิดนึงค่ะเด็กๆทำแล้วนะคะเด็กๆใส่เสื้อนะคะแล้วรบกวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ่ายรูปนะคะตอนที่เด็กๆใส่เสื้อนะคะส่งมาให้ครูด้วยนะคะจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยว่ามันจะสวยขนาดไหนอาจจะสวยกว่าของครูป้อมก็ได้นะคะเด็กๆแล้วเราจะพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย